ท่านผู้ชมครับเข้ามาที่ในเมืองครับโอกาโฮมาซิตี้เพื่อมาเที่ยวชมเมมโมเรียลครับสถานที่ที่เคยเกิดอุบัติเหตุครับโอกาโฮมาซิตี้เนชันเมมโมเรียลแอนด์มิวเซียมครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันหลวงพ่อดรกสังคมก็ไม่เคยมา <c oughs> <c oughs> เย s s ร r ว e go วิโก m ันี่มิวเซท่านดูสิครับเขาเขาคลุมต้นไม้ด้วยครับนะเอาใบสนมาใย่ยแล้วก็มาคลุมมาห่มดิน

ูฟนครับ<อ>ลุงพ่อดูเขาห่มดินดิเขาเอาฟางมาห่มดินฟางมาคลุมดิน<อ>คลุมต้นไม้ครับ<อ> <laughs> raining the water stay inside the rock grass under the soil You want to do all the two by three? three uh, I'll probably eat. I love it. Yeah, it looks like it's deep water. Okay. Right. Don't step on it too deep. <laughs> <laughs> oh, he put his feet on it, so it looks like he walked on water. Right. Yep, you down. we'll make the bump. Under, yeah. and under the, the building oh, oh this is it. Yeah, ah, nice. and then, uh, photo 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 beautiful nice nice view

I decide after that was also over. But the whole the whole building is um a little over a third of it came back and then they tore the whole thing down about a month later. The big right here is where the building used to be. Um, yeah, and Bed, huh? I left from New York in 2000 September. i driving back to California, and a year later, September 11th. Lucky, yeah, because we live on, on 29th Street. The downtown is the first street. Only 29 blocks away. That's how far you were. Yeah, yeah, 29. Still yes, yeah. sir? Yeah. Yes, sir. You you window, yeah, อัศจรรย์มากครับที่นี่เป็นสถานที่ที่เกิดเหตุหการณ์ ระเบิดพรีชีพครับเท่าที่ฟังแล้วเป็นเ,เหตุการณ์ที่เศร้าสลดใจเขาก็เลยเสร้างเมมโมเรียนครับคือสถานที่ไว้อาลัยให้กับคนที่เสียชีวิตไปประมาณร้อยกว่าคนนะครับ just have your picture. Little. Thank you Thank much. Oh. ถามตำรวจครับิงหญ ได้ใจความว่า29ปีที่แล้วครับมีผู้ที่โกรธรัฐบาลกลางครับนี่คือบิลดิ้งครับนี่คือตึกที่อยู่ตรงกลางนี่คือตึกครับก็เลยมีคนแบบโกรธรัฐบาลกลางสหรัฐอเมริกาด้วยเหตุผลอะไรไม่ทราบนะครับเขาก็เลยระเบิดพรีชีพเสียชีวิต168คนว่าอย่างนั้นนะครับ น,นี่คือข้อความที่หลวงพ่อได้ฟังตำรวจเขาเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ครับรายละเอียดขอให้ท่านได้เข้าไปใน Google นะครับค้นหาว่าโอคลาโฮมาซิตนะี้เนชั่นนลเมมโมเรียลมิวเซียมนั่นมีเหตุการณ์ยังไงนะครับวันนี้ก็ได้พาคุณจูดี้และก็คุณบีซีครับพามาเที่ยว มาชมครับพร้อมกับคณะสงฆ์ที่มาศาสนกิจที่ดาลลัสเท็กซัสครับ thank you sir สุด Sui makap. Hmm. Bang sekur ha? nah. Kini Robert Lee, Ruster Junior. Satu. บางสกุลให้แล้วนะขอให้เธอทั้งหลายสู่สวรรค์ชั้นฟ้านะลูกไปอยู่กับพระเจ้าของเธอครท่านผู้ชมครับคงปิดอีพิโซ่เรื่องของดาวทาซิตี้เมมโมเรียลเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับรายละเอียดท่านใดสนใจก็ขอให้ เข้าไปศึกษาค้นคว้าได้ใน YouTube หรือใน Google นะครับพิมพ์คำว่าโอ l าโฮม a ซิตี้เ t ชั่น l m ลแมมโมเรีย e มิวเซียมนะครับแล้วท่านก็จะรู้รายละเอียดต่างๆครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนขอเจริญพร